คุณมิกค์ ทองระย้าเคลื่อนไหวทันทีหลังยุ้ยสวนกลับป้าแมวโดนด่าดาราสร้างภาพออกสื่อค่ะเรียกได้ว่าเป็นดาราอาวุโสที่หลายคนต้องรู้จักค่ะป้าแมวสำหรับป้าแมวนั้นอายุ แปดสิบ ปีกันแล้วตั้งใจรับละครอยู่เรื่อยๆถึงแม้ว่าจะมีปัญหาสุขภาพที่ผ่านมาผู้จัดละครคิดว่าตนยังไม่รับงานแต่ยืนยันยังรับงานแสดงด้วยใจรักก่อนหน้าก็เปิดเผยแบบตรงไปตรงมาว่ามีใครที่คอยดูแลช่วยเหลือทั้งคุณอ้ำคุณบุ๋มพอคุณอ้ำรู้เนี่ยก็จะดูแลแล้วก็โอนเงินก้อนใหญ่มาช่วยกับล่าสุดนี้นะคะทางด้านของอีซอขยี้ข่าวได้ออกมาโพสต์ข้อความเปยตัวอักษรย่อคำพูดอ้างดูแลป้าแมวโดยเผยว่าตั้งแต่ไม่สบายหนักก็มีอ้ำที่คอยมาดูแลช่วยเหลือพร้อมจะดูแลอยู่ตลอดเวลาส่วนดาราสาวที่อักษรย่อยจรนมนจ ที่ชอบประกาศพูดกระสือว่าช่วยเหลือและให้เงินป้าแมวพร้อมจะดูแลตลอดความจริงก็คือไม่เคยได้เงินสักบาทค่ะเลิกเอาชื่อป้าไปอ้างเพื่อสร้างภาพและเป็นแม่พระได้แล้วเป็นการคาดเดาได้ระบุนะคะว่าเอ๊ะงานนี้เนี่ยจะหมายถึงใครกันแน่ซึ่งนางเอกที่ถูกโยงก็คือสาวยุ้ย จีรนันท์ค่ะเป็นจำนวนมากเลยสาวยุ้ยเองล่าสุดชี้แจงทันทีออกมาบอกว่าแม่ยจนรมนจมาแล้วเว้ยหลังจากมีคนเอาชื่อไปพัวพันกับข่าวป้าแมวโดยยุ้ยบอกว่ายุ้ยไม่เคยเอาไปพูดที่ไหนว่าจะช่วยเหลือป้าแมวตลอดชีวิตไม่เคยเอาชื่อป้าแมวไปเอาหน้าหรือทำให้ตัวเองโด่งดังนะใครมีหลักฐานว่ายุ้ยเอาเคยไปพูดแบบนั้นเอามาเลยค่ะแต่ก็มีช่วงหนึ่งคนส่งข้อความมาว่าป้าแมวเดือดร้อนป่วยไม่มีเงินส่งรูปป้าแมวมาให้ยุ้ยช่วยลงเพราะว่าเคยเห็นเล่นละครด้วยกันยุ้ยก็ลง ไอ จี ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่อยากจะเป็นกระบอกเสียงเพื่อให้คนอื่นและแฟนคลับได้ช่วยเหลือป้าแมวพอลง ไอ จี ปุ๊บก็มีกระแสข่าวมากมายว่ายุ้ยน่ะเคยออกมาพูดว่าจะดูแลป้าแมวตลอดชีวิตซึ่งยุ้ยเองไม่เคยพูดแต่ถ้ายุ้ยเอารูปของป้าแมวและเลขบัญชีไปลงโดยไม่ขออนุญาตป้าแมวเนี่ยยุ้ยขอโทษนะคะแค่อยากเป็นกระบอกเสียงจริงๆล่าสุดยุ้ยเผยคลิปนี้ชี้แจงส่วนตัวพบว่ามิกค์ ทองระย้าเคลื่อนไหวส่งกำลังใจให้เธอค่ะโดยส่งกำลังใจกันอย่างมากมายว่าเป็นกำลังใจให้พี่ยุ้ยนะครับสิบสี่ปีที่ผมอยู่กับพี่มาพี่เป็นคนที่น่ารักที่ยุ้ยรักและดูแลคนรอบข้างมาดีตลอด แฮชแท็กส่งหัวใจให้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กลายเป็นดราม่าทันทีแล้วค่ะ